ใช่ใช่มันคลิปดีกว่า
เออผมคิด
ทำอะไรกันคะเนี่ย
เพราะวันนี้ก็มาประเดิมเลยฮะ
จริงเหรอ
มาประเดิมเลยใช่ฮะ
โอเค
ก็ผมไปดูคือผมอยู่แถวแถวนครนายกนี่แหละ ไปถ่ายงานมาพอดีก็เลยว่า เออ search หาร้านตัดผมแถวนครนายกนะฮะ
เจอเลย
ก็ ไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นร้านนี้ ไม่ขึ้นร้านนี้ไม่ขึ้นร้านอื่น แต่ผมรู้ว่าพี่โหน่งทำผมเลยเออ
เชิญเชิญเชิญ
มาประเดิม
ก็เอาทรงเดิมหรือไง
ก็แค่ไถๆแบบว่าเอา
สูงหรือสูงหรือต่ำ
เอาสูงๆก็ได้พี่เอาถ่ายสูงหน่อย
ตอนนี้มันเท่าไหร่อยู่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามเซน
ไอ้นี่มันกี่วัตต์ไอ้
ก็ที่นี่ตัดกันอย่างนี้
มาอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อ ไอ้ยผมไม่เคยเจอนะผมไปตัดผมมาก็หลายที่นะงาน barber ไม่เคยเอาตลับเมตรมาวัดผมอะไรเงี้ย
เรา เราไม่ซ้ำที่อื่นเลย
อ๋อ
โอเคนั่งเลย
อุ้ยจริงเหรอ
แล้วเรารู้เหรอว่าตรงไหนมันกี่เซนอะไรยังไงพี่
กันเปล่า
อะไรพี่
ก่อนตัดกันก่อนเลย
กันอะไรอ่ะ
เอาเดี๋ยวเหรอโอ้โห
ยาวครับ
เดี๋ยวอันอันนี้ของหลวงพ่อเดิมอ่ะ
อันนี้มีดหมอฮะ
ฮะ
อันนี้มีดหมอฮะ
เอาทำไมใช้มีดหมอไม่ใช้แบบมีดโกนแบบที่คนอื่นเขาทำอ่ะ
โอ้อันนั้นไม่แปลกฮะ ร้านเรามันต้องแปลกฮะ
อ๋อ อืมนะ
วันนี้เท่าไหร่ครับ
นะ
โอเค
อืมตัดตัดเลยครับ
แต่ตรงนี้มันก็ดีแล้วนะ
อ๋อตอนนี้มันมันคมอยู่แล้วนะ
ทำไม ที่ดีไว้
คิ้วคิ้วขน
อ๋อตรงนี้โอเคเอาคิดว่าคิดว่าก่อน
ขนตาด้วยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครีมฮะที่ครีม
คือที่นี่ไม่ไม่โกนนะที่นี่ถอน
อ๋อถอนถอนทีละเส้นหรือว่าถอนทีละจุกเลย
ทีละเส้นเสียเวลาฮะ
อ๋อ
วันหนึ่งได้หัวเดียว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามีมีอย่างอื่นไหมมีอย่างอื่นไหมอันนี้ทำอะไรเดี๋ยวอันนี้ไม่ทำอะไร
อันนี้ไม่ตอบเนี่ย
อ๋อ
เวลากันก็ตอบ
อ๋อ ให้มันปัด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 เนาะให้มันเป็นทรง
ถูกต้องฮะส่องกระจกเลยฮะ
อ๋อโอ้โห
เฮ้ยระวังบาดมือฮะ
อ่ะอันอันนี้กระจก
แตกครับ
กระจกแตกเขามาใช้ได้ไหมมันมันไม่ดีนะร้านตัดผมเขากระจกแตกมาใช้อ่ะ
วินเทจครับ
โอ้โหวินเทจ
วินเทจ วินเทจ
อืม
นี่อะไรอ่ะ
อุปกรณ์ฮะ
โอ้โหอุปกรณ์ อืมเออในนี้ก็มีของดีๆหมดเลยนะ อันนี้มันเอาฮาอะไรผมอันนี้เราใส่ใส่ผมนี่ เออ อ๋อ อันนี้โจ๊กเล่น
โจ๊กโจ๊ก
อันนี้อ๋อถือว่า entertain ลูกค้า
นี่ของจริงเลย
อ่า ครับ
อับดุลให้
เอ้ยอืม
แจ๊ด
อ๋อ
กล้าเหรอ
อืม
หน้าเหม็นไหมฮะ
อ่ะอะไรครับ
แจ๊ดกล้าเหรอ
ผมว่าผ้าผ้าไม่ค่อยเหม็นนะครับ
อะไรนะ
ปากพี่ แจ๊ดกล้าตัดเหรอ
อะ
กล้าเหรอ
เล็มๆหน่อยเล็มๆได้
อ้วน
อ่า อืมอ่าแต่ถ้าถ้าไถ่ๆเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรเออไอ้มาวัดอะไรอย่างเงี้ย
วัน ไม่ต้องตัดแล้วกูว่า
เออเนี่ยอืมอ่า ไอ้มาวัดนู่นแบบจะถอนเนี่ยอะไรไม่ว่ากันแต่ถ้าหยิบแบตเตอรี่มาแล้วคือแล้วคืออย่างเงี้ยอันนี้โกรธเลย อันอันนี้โกรธเลย
ยอมไม่โกรธดีกว่า
อ๋ออันนี้ก็เครื่องมือ
แล้วถ้าเกิดว่าแบบเราไถเงี้ยปื๊ดขึ้นไปเงี้ย
อะไรนะ
ขึ้นกลางนี่เลยฮะเอาไหม
ก็จะเดินลงกลับบ้านแล้วก็ไม่ไม่ไม่ติดต่อกันอีกเลย
กลัวจะไม่เดินลงอย่างเดียวกลัวจะต่อยกันด้วย ผมว่ามันก็ดูดีแล้วนะ
ได้แล้วนะพี่
ทรงแจ๊สดูดีแล้วผมว่าดูดีแล้ว เอางี้อะว่างๆวันไหนว่างๆขับรถมาบ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่แถวเรียบด่วนพี่เรียบด่วน
ขับจากเรียบด่วนแล้วมาตัด ฟรีตลอดชีวิต คงไม่มาบ่อยหรอก
เออใช่ใช่
ฟรีตลอดชีวิตเนี่ย
ทำไมทำไมตัดฟรีตลอดชีวิตเลยอะ
คงไม่มาบ่อยไง
อ๋อก็ก็
เออ
ตอนนี้ร้านพี่ก็ทำเอง
วันนี้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะมีกระจกมาติดอะไรเรียบร้อยค่อยค่อยมาตัดแล้วกันนะผ่านมาตลอดชีวิตฟรี
อ๋อ อ๋อ ได้ได้อันนี้จะทำเป็นห้องส่วนตัวส่วนตัวเราหรือเปล่า
คงไม่ เป็นห้องเชือดด้วย
อ๋อ
เป็นห้องเชือดเผื่อมีเด็กมีอะไร
คือจะเอาเด็กแล้วครับผม
เอาเขาเอาเด็กมาตัดไง
อ๋อ
เป็นห้องเชือดคือคือเขาเรียกห้องเชือด
อ่า เป็นมุกเป็นมุกหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าจริง
ร้านอื่น ร้านอื่นเขาจะเรียกห้องตัด
อ่า
แต่เราเรียกห้องเชือดไม่เหมือนกัน
อ๋อ เป็นการห้องเชือดผมอะไรเป็นเป็นสับสับแทนอะไรแบบนี้
เออห้องเชือดผมห้องกันเออ ใช่ ที่นี่สักร้อยเดียว ซอยนี่ไม่ยับ เอ้ยไม่นับ คือเราเน้นซอยไม่เน้นไม่เน้นสัก
อ๋อก็คือ อ๋อ อ๋อ
ไม่มีที่สายเนี่ย
เออ ใช่ ซอยอย่างเดียว
ที่นี่เน้นซอยเดียว
อ๋อ
ถ้าซอยเนี่ยเจ้าของมาซอยเอง
เอาแล้วทำไมไม่ให้พนักงานซอยให้
ไม่ถนัดซอยแต่เราถนัดซอยไง
อ๋อ อ่าแล้วเรามีมีดียังไงกว่าคนอื่นนะเรื่องเรื่องซอยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แหมไม่มีได้ไงล่ะ
อ่า
เราก็เคยมี
ฮะอะไรนะ โอ้ยเนี่ยรุ่นหลังก็ก่อนนี่ เราก่อนเลย เราก่อนเลย
วันนี้ไม่พร้อมวันนี้ไม่พร้อมบอกแกเดอร์ไม่พร้อม
อ่า
นะวันนี้ไม่พร้อม แต่ถ้าวันไหนพร้อมร้านเปิดมา
อ่าฮะ
ฟรีตลอดชีวิตคงไม่มาบ่อยนะจำคำนี้ไว้คงไม่มาบ่อย
อ่า
เพราะว่าฟรี
ฟรี
ไกลด้วย
เออใช่มาทำไมอ่ะ
ด่วนแต่ถ้าอยากตัดวินเทจมาที่นี่
แล้วเราหาช่างได้ยัง
ช่างตอนนี้ก็ให้ลูกตัดไปก่อน แต่ลูกจะตื่นประมาณบ่ายสองแล้วมาตัด
แล้วจะ
ก็มาแต่เช้ามารอมันอ่ะ
ทำไมอ่ะ อ๋อต้องมารอเขาด้วย
เขาเขาตื่นเวลาก็ตื่นแค่บ่ายสองบ่ายสาม
แต่
วันหนึ่งเอาแค่สองหัวพอ
อุ๊ยทำไมมักน้อยจังพี่มันจะได้สักเท่าไหร่แล้วหัว.